สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเป็นมาตรการของธนาคารออมสิน เป็นมาตรการธนาคารแรกเลยนะครับ ที่ออกมาตรการช่วยเหลือนะครับพักหนี้นะครับ ให้แก่ลูกหนี้นะครับ โดยนะครับธนาคารออมสินนะครับ ถือว่าเป็นธนาคารแรกๆในโควิดรอบที่สองนะครับ ที่ออกมาตรการช่วยเหลือนะครับ โดยช่วยเหลือลูกค้าในพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ ซึ่งให้บริการสินเชื่อของธนาคารจำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านรายในพื้นที่ครอบคลุมสูงสุดนะครับผม แล้วก็มีการพักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยนะครับ หรือลดดอกเบี้ยบางส่วนได้นะครับ มาตรการนี้นะครับ มีระยะเวลา สามถึงหก เดือนนะครับ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับผม สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนนะครับ พร้อมทั้งระบุข้อมูล ข้อมูลส่วนบุคคล และข้อมูลการติดต่อให้ชัดเจนนะครับ เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในวันศุกร์ที่ แปด มกราคมนี้นะครับ ถ้าติดขัดข้อไหนนะครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ call center ธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับผม สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูล สอบถามข้อมูลได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นลูกค้าธอออมสินอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปพักชำระหนี้นะครับ ช่วยลูกหนี้ในพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดได้เลยนะครับผม โดยธนาคารนะครับจะมีการพิจารณาผลกระทบกับลูกค้านะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ว่าลูกค้าแต่ละคนที่ขอพักชำระหนี้นะครับ ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าท่านได้รับผลกระทบยังไงก็สามารถกรอกข้อมูลลงในช่องข้อมูลเหตุผลที่ท่านสมัครได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับ ธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นธนาคารแรกๆในช่วงโควิดรอบที่สองนะครับ ออกมาตรการพักชำระหนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนวันที่ศุกร์วันศุกร์ที่ แปด มกราคมนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ